อัลกอริทึมกับการแก้ปัญหาย้อนเวลากับการประปาแห่งวังนารายณ์มีต้นทุนทางวัฒนธรรมของจังหวัดลพบุรีในเรื่องราวของประวัติศาสตร์อันยาวนานและยุครุ่งเรืองของพระนารายณ์ราชนิเวศหรือที่ทุกท่านรู้จักกันในชื่อวังนารายณ์กับระบบการประปาที่เกิดขึ้นครั้งแรกของไทยดิฉันได้บูรณาการสาระการเรียนรู้เทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณเข้ากับสาระการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ โดยสร้างแบบจำลองวังนารายณ์ขึ้นและประยุกต์ปรับเปลี่ยนรูปแบบของวังนารายณ์ให้เป็นกระดานเกมเพื่อให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนในวิชา coding พร้อมทั้งสร้างตัวละครแบบย้อนยุคพานักเรียนย้อนห้วงเวลาสู่รัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งค่ะ ย้อนเวลากับการประปาแห่งวังนารายณ์เป็นเกมที่มีกฎการเล่นค่อนข้างง่ายชัดเจนโดยจะมีกระดานที่จุดเริ่มต้นเริ่มที่ประตูวังนารายณ์ทั้งสี่ประตูซึ่งทุกคนในเกมจะมีจุดมุ่งหมายเหมือนกันคือการช่วยกันต่อท่อประปาจากอ่างเก็บน้ำไปสู่พระที่นั่งหรือตึกที่สำคัญสำคัญของพระนารายณ์ราชนิเวศ โดยมีกระบวนการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบเกมเป็นฐาน Game Based Learning หรือ จี บี แอล บูรณาการสาระการเรียนรู้เทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณเข้ากับสาระการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ค่ะ โดยเกมนี้จะสมมุติว่านักเรียนคือวิศวกรที่ย้อนเวลาสู่อดีตไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้า หรือเมื่อ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ปีมาแล้ว ภารกิจในครั้งนี้นักเรียนจะต้องเป็นหัวหน้าทีมผู้ควบคุมงานมีหน้าที่ออกคำสั่งไพร่พลให้ต่อท่อประปาดินเผาลำเลียงน้ำจากอ่างเก็บน้ำในพระนารายณ์ราชนิเวศจ่ายไปยังพระที่นั่งและตึกสำคัญสำคัญต่างๆในวังนารายณ์ค่ะ การเริ่มต้นของเกมนี้เริ่มจากแบ่งนักเรียนออกเป็นสามทีม ทีมละ เจ็ดถึงแปด คน และมีการแบ่งหน้าที่การทำงานในตำแหน่งต่างๆ ได้แก่ ตำแหน่งนายประตู ตำแหน่งหัวหน้าทีมผู้ควบคุมงาน ตำแหน่งรองหัวหน้าทีม ตำแหน่งไพร่พล และตำแหน่งผู้สร้างสถานการณ์ ซึ่งบางตำแหน่งอาจมีมากกว่าหนึ่งคนก็ได้ จากนั้นให้ตัวแทนกลุ่มออกมาจับฉลากบัตรคำสั่งภารกิจ เพื่อกำหนดภารกิจของแต่ละทีมซึ่งทั้งสามภารกิจนี้ล้วนเป็นสถานที่สำคัญในเขตพระนารายณ์ราชนิเวศหรือวังนารายณ์นั่นเองค่ะ โดยความสนุกและการเริ่มต้นของเกมนี้คือการที่ในทุกๆรอบของการเล่นจะต้องเริ่มต้นจากตำแหน่งนายประตูทำการหมุนวงล้อประตูขนส่งเพื่อเลือกประตูทางเข้าสำหรับขนส่งท่อดินเผาไปต่อจากอ่างเก็บน้ำและลำเลียงน้ำไปยังเป้าหมายของภารกิจค่ะจากนั้นหัวหน้าทีมผู้ควบคุมงานจะวางแผนผ่านกระดาน coding โดยใช้สัญลักษณ์ลูกศรและบัตรคำสั่งแล้วให้รองหัวหน้าทีมเป็นผู้พูดออกคำสั่งให้ไพร่พลออกไปเดินตัวละครในกระดานค่ะ และหลังจากจบรอบการเดิน จะมีการหมุนวงล้อสุ่มสถานการณ์ ซึ่งอาจเป็นสถานการณ์ที่ส่งเสริมเพิ่มขีดความสามารถของทีม หรืออาจเป็นเหตุฉุกเฉินและอุปสรรค ที่ทำให้นักเรียนจะต้องเป็นผู้คอยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างทันท่วงทีค่ะ ซึ่งหากมีสถานการณ์ฉุกเฉิน ทีมขนย้ายท่อลำดับต่อไป จะเป็นฝ่ายได้รับผลกระทบ หรือต้องคอยซ่อมแซมท่อที่เกิดความเสียหาย เวียนต่อไปเช่นนี้เรื่อยๆ จนกว่าทุกทีมจะวางท่อประปาสำเร็จ เป็นอันจบเกม และหลังจากนั้นจึงร่วมกันประเมินผลการปฏิบัติงานของกิจกรรมคือ การนับจำนวนความผิดพลาดของแต่ละทีม โดยหาผู้ชนะได้จากทีมที่มีข้อผิดพลาดจากการวางแผนในกระดาน coding และการออกคำสั่งที่ผิดพลาดน้อยที่สุด ถือเป็นผู้ชนะค่ะ